สวัสดีครับทุกท่านในตอนเช้านะครับก็วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับในการฝึกการออกกำลังกายนะครับในช่วงเช้าก็วันนี้เป็นการฝึกใช้การฝึกการออกกำลังกายในการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งจะมี2ท่าที่จะมาสอนแล้วก็ให้ทุกท่าน ทำตามนะครับท่าแรกก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ shoulder press ก็คือการเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับ อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นการบริหารแกนกลางลำตัวนะครับ แกนกลางลำตัวก็บริหารกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังนะครับ ให้ทุกท่านมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น นะครับก็ก่อนที่จะไปฝึกทั้งสองท่านี้เดี๋ยวเราไป warm up ก่อนนะครับครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการอบอุ่นร่างกายนะครับเป็นขั้นตอนการ warm up ก่อนที่เราจะเริ่มการออกกำลังกายจริงๆนะครับโดยมีท่าทั้งหมด 6 ท่านะครับ ผู้ป่วยสามารถทำปฏิบัติพร้อมๆกันไปด้วยกับผมเลยนะครับท่าแรกนะครับให้ผู้ป่วยนะครับเหยียดแขนทั้งสองข้างข้างลำตัวนะครับนั่งหลังตรงนะครับนั่งอยู่ประมาณ กึ่งกลางของเก้าอี้นิดนึงนะครับแขนเหยียดตรงนะครับค่อยๆเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับหายใจเข้า นะครับแล้วค่อยๆหายใจออก นะครับ ครั้งที่1นะครับโดยทำทั้งหมด10ครั้งนะครับครั้งที่2นะครับทำพร้อมกัน หายใจเข้า นะครับหายใจออก ไปครั้งที่3นะครับ ยืดอกหายใจเข้า ค่อยลง นะครับ ครั้งที่4นะครับ หายใจออกค่อยๆลงเหยียดแขนนะครับ ครั้งที่5นะครับ ทำพร้อมกันนะครับ6หายใจเข้า หายใจออกผ่อนแขน ครั้งที่7นะครับ8นะครับเหยียดแขนเหนือศีรษะนะครับ ตรง ครั้งที่9ครับครั้งสุดท้ายนะครับ หายลงหายใจเข้าเหยียดแขนตรงขึ้นเหนือศีรษะ ลงช้าๆ นะครับท่าแรกเรียบร้อยนะครับต่อไปท่าที่2นะครับ ให้ผู้ป่วยนะครับเอามือ นะครับประกบกันด้านหน้านะครับในระดับหน้าอกนะครับหน้ามองตรงนะครับ นั่งหลังตรง นะครับแล้วก็กางแขนออก นะครับ ยืดอก นะครับหายใจเข้า มือประกบกันหายใจออก30 ครั้งเหมือนกันนะครับ ครั้งที่2ไป ครั้งที่3 นะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ4ยืดอก ไปครั้งที่5ไป ครั้งที่6นะครับ ครั้งที่7นะครับกางแขนหายใจเข้า มือประกอบการหายใจออก ไปครั้งที่8ประกอบการ ครั้งที่9ครับ ต่อไปครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่10นะครับกางแขนหายใจเข้า มือประกอบการนะครับ โอเคท่าที่2เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่3นะครับเป็นการยืดอบอุ่นร่างกายลำตัวด้านข้างนะครับโดยให้นะครับเอามือทั้งสองข้างวางที่ ต้นขาด้านหน้านะครับ แล้วก็นะครับเริ่มจากที่แขนขวาเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ นะครับแล้วค่อยก้มตัวเอนตัวไปด้านข้างนะครับ เอนตัวไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเอนได้นะครับ กลับมามือขวาวางนะครับเหยียดมือซ้ายขึ้นศีรษะ เอนตัวด้านข้าง ครั้งที่2วางนะครับ ไปข้างขวานะครับ ตัว3ทำ10 ครั้งนะครับมันเช่นกันนะครับ ครั้งที่4วาง เหยียดแขนขึ้นเอนตัวที่5นะครับ เหยียดแขนขึ้น ที่6แขนขวาเหยียดขึ้น ที่7เหยียดแขนขึ้นนะครับ8นะครับอีก2ครั้งนะครับ ขวาขึ้น ครั้งที่9ไปนะครับครั้งสุดท้ายนะครับเหยียดแขนซ้ายขึ้น ครั้งที่10นะครับ ท่าที่3นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับในช่วงของสะโพกและขานะครับ โดยให้ผู้ป่วยนั่งขยับตัวนะครับให้ชิดกับ พนักพิงเก้าอี้นะครับ แล้วก็มือทั้งสองข้างนะครับวางจับที่เก้าอี้ให้มั่นคงนะครับ แล้วก็เราจะยก เข่าทั้งสองข้างขึ้น นะครับสลับกันนะครับซ้ายและขวา ครับทั้งหมด10ครั้งนะครับ โดยเริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับยกขึ้น1เท้าซ้ายเป็น2เป็น3เป็น4นะครับ สลับกันนะครับ5 6 7 8 9 10โอเคนะครับ ท่าที่5เรียบร้อยนะครับต่อไป นะครับ ให้ผู้ป่วยนะครับท่าสุดท้ายนะครับให้ผู้ป่วยนั่งตำแหน่งที่กึ่งกลางเก้าอี้นะครับ แล้วก็ เราจะ เริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับ เหยียดเอาส้นเท้าขวาวางนะครับกับพื้นนะครับแล้วก็ ขาซ้ายนะครับวางตั้งฉากกับพื้น นะครับเริ่ม แล้วก็เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้างมือประสานกัน นะครับ เหยียดขึ้นแล้วค่อยๆก้มลงนะครับ แตะไปที่ นะครับตำแหน่งหน้าแข้งนะครับแล้วค่อยเอื้อมตัว เท่าที่สุดเราที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเอื้อมตัวขึ้นมานะครับหายใจออก1นะครับทำ5ครั้งนะครับ ครั้งที่2นะครับหายใจเข้า แล้วก็ค่อยก้มตัว หายใจออกช้าๆวาง เอื้อมตัวขึ้นมาครั้งที่2นะครับต่อไปครั้งที่3นะครับหายใจเข้านะครับ ค่อยก้มตัวหายใจออก ขึ้นมานะครับ ที่3ไปครั้งที่4หายใจเข้า ค่อยๆหายใจออกก้มตัว ขึ้นมานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าครับ ค่อยๆก้มตัว เอื้อมตัวไปนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆ เอื้อมตัวขึ้นมาครั้งที่5โอเคต่อไปจะเปลี่ยนการเปลี่ยนข้างนะครับ ให้เอาเท้าขวานะครับวางนะครับแล้วก็ ส่วนเท้าซ้ายตั้งกับพื้น นะครับ ก็มือทั้งสองข้างวางประสานกัน นะครับเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ ครับแล้วค่อย หายใจเข้า ครั้งที่1นะครับ ก้มตัวลง เอื้อมตัวเล็กน้อย ขึ้นมา โอเคครับหนึ่งต่อไปครั้งที่2หายใจเข้าครับ ก้มตัว เอื้อมตัวเล็กน้อยนะครับขึ้นมาครั้งที่2ไปครั้งที่3นะครับ หายใจเข้าครับ ก้มตัว ขึ้นมาช้าๆครับ อีก2ครั้งนะครับครั้งที่4ครับ หายใจเข้าครับ ก้มตัว ขึ้นมาช้าๆ ไปครั้งที่5ครั้งสุดท้ายนะครับ หายใจเข้า ก้มตัว ก้มตัวขึ้นมาช้าๆครับ โอเคครับ โอเคครับนี่ก็เป็น ขั้นตอนการออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มออกกำลังกายกันนะครับ ผมก็นำมาสู่ขั้นตอนการฝึกนะครับก็วันนี้การทำก็จะมี2ท่านะครับท่าแรกก็อย่างที่ได้บอกก็คือเป็นท่า shoulder press บริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ นะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่ง เป็นการบิดลำตัวไปด้านข้างทั้งซ้ายข้างขวานะครับก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม ฝึกในท่าแรกกันนะครับก่อนที่ไปฝึกเดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวทุกท่าน สามารถปฏิบัติตามได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับนั่งนะครับชิดกับพนักพิงได้นะครับ ก็ให้ นะครับใช้แรงต้านเหมือนเดิมก็คือ ตัวที่เป็นขวดน้ำนะครับเป็นแรงต้าน นะครับแล้วก็ ถ้าใครที่ฝึกใหม่ๆก็อาจจะยังไม่ต้องใช้ขวดน้ำก็ได้อาจใช้เป็นมือเปล่านะครับในการฝึกในขั้นเริ่มต้น นะครับ ก็ในการเตรียมการฝึกในท่าแรกก็คือนะครับ ให้จับขวดน้ำนะครับแล้วก็ยกขวดน้ำมาอยู่ใน ช่วงบริเวณหัวไหล่นะครับเหนือหัวไหล่เล็กน้อย นะครับจับแล้วก็ เริ่มออกแรงนะครับเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับนับเป็น1ครั้งนะครับแล้วค่อยผ่อนแขนลง นะครับ แล้วก็ทำในครั้งต่อไปครั้งที่2ก็จะทำทั้งหมด10ครั้งนะครับ10ครั้ง3เซตนะครับ10ครั้ง3เซต โอเค พร้อมนะครับเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคเต็มตัวนะครับ ยกขวดน้ำขึ้นมานะครับอยู่บริเวณ หัวไหล่นะครับ ศอกพับลงนะครับชี้ลงกับพื้นนะครับ พร้อมนะครับ3 2 1เริ่มครับ แขนขึ้นเหนือศีรษะ1ค่อยผ่อนแขนลง ครับตอนผ่อนหายใจเข้านะครับออกแรงหายใจออกครั้งที่2 2 3เบียดให้สุดนะครับมุมเต็มมุมการเคลื่อนไหว4 5 6 7ครับ8ทำต่อเนื่องเลยนะครับอีก2ครั้งครับ9อีกครั้งเดียวครับ10ค่อยผ่อนแขนลง โอเคครับ ก็เสร็จในเซตแรกนะครับ ก็ตอนที่ช่วงที่ออกแรงนะครับก็จะรู้สึก บริเวณหัวไหล่นะครับกล้ามเนื้อหัวไหล่ทำงาน นะครับท่านี้ก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ให้มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ โอเคนะครับ โอเคพร้อมนะครับเซตที่2นะครับก็ทำเช่นเดียวกันกับเหมือนในเซตแรกนะครับ ถือขวดน้ำไว้นะครับขวดน้ำ ก็ยกขวดน้ำขึ้นมานะครับ บริเวณหน้าอก นะครับบริเวณขึ้นมาเหนือหน้าอกในช่วงเหนือหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเริ่มทำในเซตที่2พร้อมนะครับ3 2 1เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 3ครั้งนะครับ3 2ครั้งเดียวครับ1ค่อยๆผ่อนแขนลงโอเคครับจับขวดน้ำวางลงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ฝึกกันในเซตที่3นะครับเซตสุดท้ายของท่าแรกนะครับ shoulder press นะครับหรือดันแขนขึ้นเหนือศีรษะ นะครับก็เป็นท่าฝึก เวนกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ โอเคครับใน เซตที่3พร้อมไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกัน นะครับเตรียมตัวนะครับจับขวดน้ำนะครับ ยกขึ้นมาเว้นหัวไหล่ ในหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ถ้าพร้อมนะครับ3 2 1เริ่มครับ1 2 3 4 5ครับ6 7อีก3ครั้งครับ8 9ครั้งเดียว10โอเคครับค่อยผ่อนแขนลงนะครับ โอเคครับเสร็จไปแล้วในท่าแรกนะครับ ต่อไปจะฝึกใน ท่าที่2นะครับเป็นการนั่งบิดลำตัวไปด้านข้างสลับซ้ายขวานะครับ ก็จะให้ทุกท่านนะครับขยับ ตัวออกจากเก้าอี้นิดหนึ่งนะครับ นั่งเรียนปลายเก้าอี้หรือกึ่งกลางเก้าอี้นะครับ ก็จะใช้ขวดน้ำแค่ขวดเดียวนะครับ ก็จะลักษณะการจับก็จะจับบริเวณหัวแล้วก็ท้ายของขวดน้ำนะครับ งอศอกนะครับแขนชิดข้างลำตัว ครับศอกตั้งฉากนะครับก็จะใช้การบิดลำตัวไปด้านข้างนะครับ บิดไปด้านขวาก่อน1ซ้าย ขวา ซ้ายนะครับ ก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็แกนกลางลำตัว นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกใน เซตแรกนะครับ10 ครั้งสลับ ซ้ายขวา นะครับโอเคพร้อมนะครับเตรียมตัวถือขวดน้ำขึ้นมานะครับงอศอกแขน นะครับชิดในลำตัวนะครับบิดแค่ลำตัวนะครับ ซ้ายขวา พร้อมนะครับ เริ่มข้างขวาก่อนนะครับ พร้อมนะครับ3 2 1เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกครั้งหนึ่งครับ10โอเคนะครับก็เซตในเซตแรกนะครับต่อไปเซตที่2นะครับเดี๋ยวทำ เหมือนกันนะครับอีก10 ครั้งเซตที่2นะครับถ้าบิดตัวไปด้านข้างนะครับ โอเคเตรียมตัว ถือขวดน้ำไว้นะครับหัวท้ายครับแขน ศอกชิดลำตัวนะครับ พร้อมนะครับเซตที่2 3 2 1เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8อีก2ครั้งครับบิดขวา9บิดซ้าย10โอเคเซตที่2นะครับ เดี๋ยวจะไปทำในเซตที่3นะครับเซตสุดท้ายของท่าที่2นะครับ โอเคครับ ท่านี้ก็จะรู้สึกบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็บริเวณด้านข้างของลำตัวนะครับ โอเคพร้อมนะครับเตรียมตัวเซตที่3นะครับ พร้อม3 2 1เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8อีก2ครั้งครับ9ครั้งเดียวครับ10โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ2ท่านะครับที่นำมาสอนแล้วก็ทำให้ทุกท่าน ทำตามกันนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะครับโอเคครับ ครับผมต่อไปเป็นขั้นตอนการคูลดาวน์นะครับหลังจากออกกำลังกายเพื่อนะครับลด การตึงตัวของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ ลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะครับโดยต่อไปนะครับจะเป็นท่าการยืดเหยียดทั้งหมด 6 ท่านะครับโดยท่าแรกนะครับให้ เริ่มจากให้คนไข้นะครับนั่งชิดกับเก้าอี้นะครับ มือสองข้างวางที่ต้นขาด้านหน้านะครับเราจะยืด ที่ บริเวณกล้ามเนื้อของศีรษะ นะครับ ด้านหลังนะครับ โดยนะครับให้เหยียดแขนขวาขึ้นนะครับ แล้วก็เอื้อมไปจับศีรษะฝั่งซ้ายแล้วค่อย กดลงนะครับ ค้างไว้10วินาที ครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคครับเปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปนะครับเหยียดแขนซ้ายขึ้นมานะครับเอื้อมไปจับที่ศีรษะ นะครับฝั่งขวาค่อยๆกดลงนะครับอย่ากดแรงนะครับเพราะทำเสี่ยงให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับค่อยๆกดลงค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเสร็จในท่าแรกนะครับต่อไปท่าที่2นะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับของ หัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อสะบักด้านหลังนะครับโดยเริ่มจาก แขนขวาก่อนนะครับโดยการเหยียดแขนขวาขึ้นนะครับ พับศอกลงนะครับแล้วก็ มือซ้ายจับที่ศอก ขวานะครับแล้วก็ ดึงเข้าหาลำตัวค้างไว้10วินาที นะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคต่อไปเปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปยกแขน ซ้ายขึ้นนะครับพับศอกลง นะครับแขนขวาจับ ศอกซ้ายนะครับดึงผ่านลำตัวเล็กน้อยค้างไป10วินาที นะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค ต่อไปนะครับท่าที่3นะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนแล้วก็หัวไหล่ นะครับ โดยการที่เราจะเริ่มจากแขนขวานะครับเหยียดไปด้านหน้านะครับเราใช้แขนซ้ายเกี่ยว เข้าหา ลำตัวนะครับค้างไว้10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค เปลี่ยนข้างนะครับเหยียดแขนซ้ายด้านหน้านะครับ แขนขวาเกี่ยวพาดลำตัวค้างไว้ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ต่อไปเราจะเริ่มยืดเหยียดในด้านที่3นะครับ ในการยืดเหยียดลำตัวด้านข้างนะครับ โดยการใช้การบิดลำตัวนะครับ เริ่มจากข้างขวาก่อนนะครับ จะเริ่มบิดลำตัวแล้วก็ไปแตะด้านข้างนะครับ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ค้างไว้ 10 วินาที 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค เปลี่ยนข้างนะครับ ข้างซ้ายนะครับบิดลำตัวด้านข้าง แตะที่เก้าอี้นะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ต่อไปท่าที่ 4 นะครับ เราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ ก็ขานะครับ โดยให้นั่งชิดกับเก้าอี้พนักเก้าอี้นะครับ แล้วก็จะยืดทีละข้างนะครับ โดยเริ่มจากขาขวาก่อนนะครับ โดยการยกขาขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้มือสองข้างจับบริเวณหัวเข่านะครับ ดึงเข้าหาลำตัวค้างไว้ 10 วินาที 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเคระวางเปลี่ยนข้างนะครับ ข้างซ้ายยกขาขึ้น มือสองข้างจับเว้นเข่าดึงขึ้น 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ต่อไปนะครับท่าสุดท้ายในการยืดเหยียดนะครับ เราจะใช้การนั่งก้มตัวนะครับ แล้วก็แตะไปที่นะครับเท้านะครับ โดยเริ่มจากให้ผู้ป่วยนะครับนั่งเวนปลายของเก้าอี้นะครับ เราจะเริ่มจากการตั้งเท้าขวาไปข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วก็มือสองข้างวางประสานกันนะครับ เราค่อยๆก้มตัวไปด้านหน้าให้มากที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะเอื้อมไปแตะได้นะครับ ถ้าถึงที่เราจุดที่สามารถเอื้อมแตะถึงเราค้างไว้10 วินาทีนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่อยๆทำตัวขึ้นมานะครับข้างขวาวางต่อไป เปลี่ยนข้างเท้าด้านซ้ายวางนะครับ มือสองข้างวางประสานกันนะครับวางที่ บริเวณหน้าต้นขาแล้วค่อยเลื่อนตัวไปนะครับเอื้อมแต่จุดที่เราสามารถเอื้อมไปถึงได้นะครับ ค้างไว้10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคครับนี่ก็เป็น6ท่านะครับที่ใช้สำหรับในการ คลายอุ่นร่างกายหรือการคูลดาวน์หลังจากการที่เราออกกำลังกายมาแล้วนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการฝึกทั้ง2ท่านะครับท่าแรกก็เป็นท่า shoulder press นะครับหรือดันมือเหนือขึ้นเหนือศีรษะนะครับและอีกท่าหนึ่งเป็นการบิดลำตัวด้านข้างนะครับก็ท่าแรกก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่และอีกท่าหนึ่งก็เป็นการฝึก สร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวของร่างกายนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ในเรื่องของความมั่นคงนะครับหรือการทรงท่าทำให้การเดินหรือการทรงตัวมีความมั่นคง มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีท่าฝึกเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามตอนต่อไปก็จะมีท่าฝึกให้ทุกท่านฝึก อีกนะครับโอเคฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ